โรงเรียนบ้านลำชิง ตั้งอยู่หมู่ 2 ตำบลคลองทราย อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเฉลิม รัตแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำชิง ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนทั้งหมด 268 คน มีข้าราชการครู 11 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูผู้ทรงคุณค่า 1 คน ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านลำชิงได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ มีการนำเสนอโครงการเพื่อขอสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานภายนอก คือนำโครงการการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ด้วยโปรแกรม Scratch 2 ได้รับงบประมาณจำนวน 220,000 บาท จากบริษัท True Corporation เพื่อดำเนินกิจกรรมวิชาวิทยาการคำนวณ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับการศึกษาอย่างต่อเนื่องของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งได้รับงบประมาณจำนวน 100,000 บาท มาขับเคลื่อนโครงการ มีเป้าหมายพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 แบบบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แบบโครงการฐานวิจัย ผลงานดีเด่นของโรงเรียนบ้านลำชิง ปีการศึกษา 2561 เด็กหญิงสริตาอ่อนแก้ว ได้รับเกียรติบัตรจากกระทรวงศึกษาธิการ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ 3 สาระ คือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และอยู่ลำดับที่ 25 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 มีผลการทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทั้ง 2 ด้าน มีผลการทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อยู่ระดับดีมาก และอยู่ในลำดับที่ 32 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค จากการประกวดผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ชื่อผลงานหุ่นยนต์จากคีย์บอร์ดเก่า และจะเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศต่อไป